สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพา เพื่อนช่างนะครับ มาซ่อมทีวี Panasonic รุ่น 43 นิ้วนะครับ รุ่นก็ดูตามนี้นะครับ นี่คือรุ่น นะครับ วันนี้วันที่ 16 มกราคม 2565 นะครับ ปีนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับ backlight ติดนะครับ ตัวนี้คือแสงจาก backlight นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูหน้าจอนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูนะครับ นี่คือแสงจาก backlight นะครับ เสียบใหม่แล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูหน้าจอกันนะครับ หน้าจอนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีภาพไม่มี ครับมีแต่เสียงนะครับ ตอนนี้เสียงผมถอดออกแล้วนะครับ ถอดสายออกแล้ว ถอดสายลำโพงออก ครับจะเป็น jumper อยู่นี่นะครับ จุด วัด แรงไฟทีคอนดูก่อนนะครับ ตัวนี้เครื่องผมเปิดแล้วนะครับ backlight ติดแล้วนะครับ เดี๋ยววัดไฟเลี้ยง ครับได้ 12.4 โวลต์ก็ ปกตินะครับ ไฟเลี้ยงมีนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ VGH นะครับ ไฟ VGH ไม่มานะครับ ครับวัดดูไฟ VGL นะครับ ตัวนี้เป็น VGL นะครับ ตัวนี้ ไม่มีไฟมานะครับ เป็นไฟมิลลิโวลต์นะครับ ไม่ถึงโวลต์นะครับ ครับเดี๋ยวเราถอดทีละข้างก่อนนะครับ ถอดแล้วก็วัดเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องดูหน้าจอนะครับ ถ้ามีไฟเราค่อยดูนะครับ เสียบปลั๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับเครื่องติดแล้วนะครับ ครับไม่มีไฟมานะครับเราถอดด้านนี้แล้วยังไม่มีไฟมานะครับ นี่ VGH นะครับ ก็ไม่มีมาอีกนะครับตอนนี้แบ็คไลท์ยังติดอยู่นะครับ ถอดปลั๊กออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดทั้งสองข้างเลยนะครับ ครับ ถอดออกแล้วก็เสียบไฟใหม่นะครับ VGH ครับ VGH มาแล้วนะครับ27โวลต์นะครับ แล้ว VGL นะครับ VGL VGL ได้0ได้5โวลต์นะครับลบ5โวลต์นะครับเป็นไฟลบนะครับ ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีทำแบบง่ายๆนะครับ แบบไม่ยากนะครับ เราตัดสาย ตัดแรงไฟที่ทีคอนออก เพียงเส้นเดียวนะครับ คลิปนี้จะไม่พูดถึงเทปใสนะครับจะพูดถึงเป็นการป้อนแรงไฟนะครับ VGH มาปกตินะครับ27โวลต์นะครับ27 28โวลต์นะครับ เดี๋ยวถอดไฟออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวนี้เข้าคืนไปเลยนะครับ ครับตัวนี้ นะครับผมจะแก้ไขที่ทีคอนนะครับ ครับให้ดูแรงไฟนะครับที่ เขียนไว้ว่า VGH Event นะครับตัวนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ไล่1 2นะครับ VGH Event ก็คือตัวนี้นะครับ ครับ <coughs> ผมก็ได้ตัดขานี้นะครับนี่คือจุดที่ผมตัดนะครับ ขาสุดท้ายก็คือตัวนี้ขาแรกนะครับ ขาหนึ่งฝั่งทางนี้นะครับนี่คือขาสุดท้าย ตาม ไล่วงจรนะครับวิ่งขึ้นมาทางนี้นะครับ นี่ครับวิ่งกันมาทางนี้นะครับ นี่คือเส้นเดียวกันนะครับผมก็ได้ตัดออกจากกันเลยนะครับตัดออกแล้วนะครับ ตัดออกแล้วก็ปล่อยเลยครับตัดแค่เส้นเดียวนะครับจุดนี้ผมได้ ลอยแล้วไม่มีผลนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น อีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้เรา ดูแค่จุด อีเวนต์ก็พอนะครับ มี VGH Event VGH ODD นะครับให้เราตัด Event ออกก่อนนะครับเราจะเทสตัวนี้นะครับตัดออกคือตอนนี้ผมตัดไปแล้วนะครับ ฝั่งทางนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับฝั่งทางนี้ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องติดเทปใสนะครับ จะเป็นคล้ายๆจอ LG นะครับตัวนี้ จอของ LG นะครับ ครับทีนี้เราก็ ต้องหาแรงไฟมาป้อนนะครับ คือแรงไฟมาป้อนก็คือแรงไฟจากจุด นี้นะครับจุด VGH นะครับ เอาไฟ VGH ไปป้อนเข้าที่ ฝั่งทางนี้นะครับได้หมดนะครับฝั่งทางนี้นะครับ นี่นะครับฝั่งทางนี้นะครับได้หมดเลยนะครับ ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นจุดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวต่อสายไฟตรงนี้นะครับ ครับแล้วผมจะผ่าน R นะครับ ผ่าน R ตัวนี้นะครับ680โอห์มนะครับต่อลงที่จุดนี้เลยนะครับ ต่อทางนี้ก็ได้นะครับหรือจะต่อทางนี้ก็ได้นะครับ ครับผมจะเอาสายทองแดงนะครับ ครับตัวนี้นะครับที่มีฉนวนหุ้มนะครับแกะเอาจาก ตัวหม้อแปลง driver นะครับของทีวี ออกมาเลยนะครับ ครับเมื่อต่อเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ลักษณะนี้นะครับ เราก็เอาฝั่งหนึ่งนะครับ ลงที่จุดนี้นะครับ จุด event นะครับ จุด VGH VGH event นะครับ แล้วก็จุดนี้ก็มาลงที่ จุด VGH เลยนะครับ เดี๋ยวต่อแล้วเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ นี่ครับต่อไว้แล้วนะครับผมต่อแล้วนะครับ ตัวนี้ ดูให้ดีครับเวลาทำนะครับ ครับเดี๋ยวลองมาเทสดูนะครับ นี่นะครับ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ แต่ให้ตัดจุดนี้ออกนะครับ จุดที่ต้องตัดออกก็คือจุดอีเวนต์ เราวัดดูนะครับ วัดนะครับ เรามาหา IC ตัวนี้นะครับ เข้าขาแรกนะครับ เราตัดออกเลยนะครับ ตัวนี้ตัดออกให้ออกจากกันเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ออกนะครับ ตัวนี้เป็น R 0 โอห์มนะครับ ต่อตรงเลยนะครับ ตัวนี้ตัดออกจากกันแล้วนะครับ คือเป็นแบบนี้นะครับ คนละฝั่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองดูภาพก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าใช้ได้ก็ จะเก็บงานนะครับก็ต้องเก็บงานให้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูหน้าจอกันนะครับ ครับต่อแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อ VGH Event นะครับ คือจุดนี้นะครับ VGH Event จุดนี้นะครับ แล้วก็ VGH นะครับ แล้วก็ผ่าน R ตอนนี้ผมผ่าน R 800 680 โอห์มนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอาการเป็นยังไง ดูภาพก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็มีภาพปกตินะครับ ไม่มีเสียง มีเสียงไม่มีภาพนะครับ แล้วก็ต่อไฟ VGH นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ นี่นะครับ ไฟ VGH จุดนี้นะครับ27 โวลต์นะครับ ผ่าน R นะครับ ผ่าน R 800 680 โอห์มนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ผ่าน R นะครับ แล้วก็ลงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ จุดนี้ก็ไล่คือขา1 2นะครับ เป็นขาที่2นะครับ ก็คือขาตัวนี้นะครับ VGH Event นะครับ อาจจะทำกับเครื่องรุ่นอื่นได้ด้วยนะครับ อาการนี้นะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ สำหรับเพื่อนช่างนะครับสำหรับ ท่านที่ไม่ใช่ช่างก็ดูไปนะครับ ก็อย่าไปทำตาม โดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าไม่มีความรู้ด้านช่างนะครับ เดี๋ยวจะทำให้อุปกรณ์เสียหายนะครับ ครับหลังจากผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อ R เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ภาพก็มา แต่ก็ยังมีกระพริบเป็นบางครั้งนะครับ ผมก็เลยมาตัด ชุด VGH ODD ออกอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดที่ผมกากบาทไว้นะครับ ให้ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกจากกันเลยนะครับ ที่ผมกากบาทนะครับ ภาพมาสวยงามปกตินะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ